รู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขดีนะ เราก็คิดว่าก็ต้องเป็นคนนี้แหละ เราก็อยากใช้ชีวิตกับคนนี้แหละ
ก็ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่รักมาราธอนอีกหนึ่งคู่ที่คบหากันมายาวนาน 7-8 ปีกันเลยทีเดียวสำหรับคู่รักพระนางอย่างเอสเธอร์ สุปรีย์ลีลา และเคนภูภูมิ โดยในช่วงที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ลง สืบเนื่องมาจากสาเหตุที่ทั้งคู่ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ กระทั่งปัจจุบันที่ทั้งคู่ได้หวนกลับมาขอรีเทิร์นรักใหม่อีกครั้ง โดยที่ในครั้งนี้ต่างฝ่ายต่างปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน ล่าสุดเอสเธอร์ขอออกมาเปิดใจพร้อมเผยถึงเรื่องรีเทิร์นรักในครั้งนี้อย่างหมดเปลือก ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าคู่นี้นั้นได้เริ่มต้นจากความสัมพันธ์จากการที่ได้เริ่มทำงานร่วมกัน จนได้กลายเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหล่าแฟนๆต่างพากันจับตามอง จนในเวลาต่อมาทั้งคู่ก็ได้เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ และได้กลายเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้รับการยอมรับจากแฟนคลับและคนในวงการบันเทิง โดยในช่วงแรกของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นนับได้ว่ามีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆได้เห็นอยู่บ่อยครั้งกันเลยทีเดียว ทั้งในการออกงานร่วมกันหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการ support ในด้านการแสดง จนเอสเธอร์ยังกล่าวเลยว่าเคนเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และมีความสุขในทุกๆวันของการทำงานและชีวิตส่วนตัว จนกระทั่งเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มมีปัญหา โดยปมข่าวลือของการเลิกลาของทั้งคู่นั้น เริ่มกลายเป็นที่ปรากฏตามสื่อหลายสำนัก จนในที่สุดด้านเอสเธอร์เองจึงได้ออกมายืนยันได้ว่าทั้งสองได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้ว ซึ่งสาเหตุหลักในการเลิกลามาจากการที่ทั้งคู่เริ่มห่างกันเพราะว่าการงานที่ยุ่งวุ่นวาย อีกทั้งเคนเองก็ยังยอมรับว่าตนทำงานจนลืมใส่ใจและดูเอสเธอร์จริงๆ ซึ่งการเลิกราในครั้งนี้ก็ได้ทำให้แฟนๆต่างเสียดายเอามากๆ เนื่องจากว่าทั้งคู่ดูเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เข้ากันได้ดี หลังจากที่เลิกลากันไปด้านพระเอกหนุ่มอย่างเคนภูภูมิก็ได้ตัดสินใจขอตามง้อคืนดีเอสเธอร์ พร้อมลั่นว่าขอเดินหน้าจีบเอสเธอร์ใหม่อีกครั้ง โดยเคนยอมรับว่าตนผิดพลาดจริงๆ ที่ไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกเอสเธอร์ให้มากพอ จนมารู้สึกเสียใจที่ได้ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้จบลงไป ในส่วนของเอสเธอร์ก็ได้กล่าวว่าไม่ได้ปิดกั้นแต่อย่างใด พร้อมให้โอกาสและยอมให้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ โดยหลังจากที่ทั้งคู่ได้กลับมาคบกันอีกครั้ง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเอสเธอร์เองก็ยังได้เผยความรู้สึกหลังจากที่ได้กลับมารีเทิร์นรักในครั้งนี้อีกด้วยว่า พี่เคนพยายามอย่างหนักมากในการสร้างความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ อีกทั้งยังรู้จักดูแลและใส่ใจตนมากกว่าเดิม แม้ว่าจะยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้กันและกัน ซึ่งเธอเองก็ได้เปิดโอกาสอย่างเต็มที่ พร้อมให้เวลาทั้งคู่ได้ศึกษาดูใจกันไป เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ก่อนจะย้ำชัดปิดท้ายว่าเคนภูภูมิคือคนที่ตนอยากจะแต่งงานด้วยในอนาคตนั่นเอง